พาไปเดินตลาดดอนหวาย แม่น้ำท่าจีน ของดองเพียบเลย ที่นี่จะมีของกิน ทั้งหมดเป็นของกิน สวยๆ นี่หวานๆหอมๆ ยังชอบเลย จะเอะ มะเฟืองก็มี มีซื้อมาเมื่อกี้ อาหารปลา วันนี้คนเยอะ คนเพียบเลย แวะซื้อผักกลับบ้านสักหน่อย คากิทอดกรอบ ขาหมูเยอรมัน
ห้าบาทจ้าขอบคุณมากนะคะ
ข้าวหมาก ของหวานน่ารักน่ารัก
น่ารักนะ
กรอบกรอบกรอบขนม ปลาต้มเค็ม ปลาแดดเดียว ปลาแห้ง ของหวาน คนแย่งกันซื้อเพียบ ขนมหวาน มะพร้าวกะทิ
พักกะทิ
สีสันน่ากินไหม ขนม น่ากินมาก
เท่าไหร่คะ
จัดสักหน่อยสิ
สามอันร้อย
น่ากินทั้งนั้น สามอันร้อย
สามกล่องร้อยเหรอ
สามกล่องร้อย น่ากินทั้งนั้นเลย นี่เป็ดพะโล้เจ้าใหญ่เจ้าประจำ ข้างในเขาก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว อร่อยมาก เดินเข้าไปริมน้ำเลย ริมน้ำท่าจีน ถุงใหญ่ร้อยหนึ่ง
จ้ะ
ถุงเล็กห้าสิบ
จ้ะ
อันเนี้ยร้อยหนึ่ง ถุงใหญ่ นู่นเขาเดินมาแล้วนู่นพลุงพลังมาเลย เราก็ถือเหมือนกัน โอเค จบละ ใครอยู่ใกล้แถวนี้ ก็ลองมาเดินเที่ยวดูนะ บ๊ายบาย